สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมารู้จักกับบอนสีจอมทัพน้อยนะคะ แต่สีไม่น้อยเลยค่ะ สีจัดจ้านมากค่ะ บอนทับ บอนสีจอมทัพต้นนี้ เอ่อ เลี้ยงในตู้นะคะเพื่อนๆ เลี้ยงในตู้แดด แบบแดดดีมาก แต่เขามุงด้วยสแลนนะคะเพื่อนๆ เขาได้แดดได้อากาศ ได้อุณหภูมิที่พอเหมาะพอดีแล้วก็คงที่สีเขาสวยมากค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ต้นนี้มีแค่สี่ใบนะคะ เขายังเบบีใหญ่กว่าของป้าเพนนิดนึง อันนี้ก็ของเพื่อนอีกเหมือนกันค่ะนะคะ ยืมเข้ามารีวิวให้ดูความแตกต่างของสีที่อยู่ในตู้กับบอนที่เลี้ยงนอกตู้นะคะเพื่อนๆ สีเขาสวยมากเพราะปกติแล้วบอนสีจอมทัพเนี่ย เขาจะเป็นสีแดงเข้มนะคะเพื่อนๆ เต็มใบนะคะ กระดูกเขาก็จะเป็นสีแดงค่ะเพื่อนๆนะคะ กระดูกก็เป็นสีแดงใบเป็นรูปหัวใจหูชิด เป็นรูปหัวใจคล้ายใบโพธิ์และเป็นรูปหัวใจที่สวยด้วยนะคะเพื่อนๆ ใบเขาจะใหญ่มากค่ะ บอนสีจอมทัพถ้าอยู่ในตู้เขาเลี้ยงในตู้ด้วยอุณหภูมิที่ดีใบเขาจะใหญ่มากถ้าเขาอุดมสมบูรณ์ ต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะคะเพื่อนๆ สี่ใบไม่ทิ้งใบเลยค่ะ นี่บอนสีตู้เป็นอย่างนี้เองค่ะ บอนสีตู้ เราเพิ่งรู้นะคะว่าความสมบูรณ์ของการได้อยู่ในตู้ บอนสีได้อยู่ในตู้ในอุณหภูมิที่ดีเขาสวยแบบนี้เองนะคะ ใบเขาก็ไม่ทิ้งนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากค่ะ วันนี้ป้าเพนพามาดูบอนสีตู้กับบอนสีที่ไม่ได้เลี้ยงในตู้นะคะ ของป้าเพนไม่ได้เลี้ยงในตู้ เดี๋ยวป้าเพนจะหยิบมาให้ดูเนาะ แป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆอ่า อันนี้นะคะ รุ่นเดียวกันอายุเท่ากันค่ะเพื่อนๆ อันนี้ของป้าเพน อันนี้ของเพื่อนป้าเพนเลี้ยงในตู้ เพื่อนๆดูความแตกต่างนะคะ บอนสีเลี้ยงในตู้กับบอนสีเลี้ยงนอกตู้ เลี้ยงนอกตู้เขาแข็งแรงจริงค่ะ เขาสู้แดดสู้ลมสู้ฝน แต่สีเขามันไม่ได้สวยเหมือนอยู่ในตู้ เพราะเราว่าบอนสีที่อยู่ในตู้อบอ่ะ เขาได้อุณหภูมิที่คงที่ เขาได้แสงที่คงที่นะคะเขาก็จะไม่ต้องไปปรับตัวอะไรบ่อย ไม่ต้องไปปรับตัวกับลมกับฝนกับแดด หรือว่าความร้อนความเย็น เขาจะได้อุณหภูมิที่คงที่ปกติของเขาสม่ำเสมอ เขาก็สามารถที่จะทำ เอ่อ เจริญเติบโตแล้วก็สวยงามได้ โดยที่ไม่มีอะไรมารบกวน ไม่มีสิ่งเร้าข้างนอกมารบกวนดูสิคะเพื่อนๆ สีสวยสีสดมากเลยค่ะ แต่อันนี้กัดสีไปตามธรรมชาติค่ะ ค่อยๆกัด ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แต่อายุเขาเท่ากันนะคะเพื่อนๆเราได้มาพร้อมกันเนี่ยนะคะ วันนี้ก็พามาดูความแตกต่างของบอนสีตู้กับบอนสีเลี้ยงนอกตู้ แต่เขาแข็งแรงค่ะ อันนี้เขาก็แข็งแรงเขาแข็งแรงโดยที่ไม่ต้องหาอะไรค้ำเลยนะคะ แต่ถามว่าการปรับตัวเขาไม่ดีเท่ากับบอนสีในตู้นะคะ เพราะว่าเขาต้องเจออากาศที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เขาต้องเจอลมเจอฝน นะคะ เขาจะต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นวิธีการเอาตัวรอดของเขาก็แตกต่างกัน นะคะ แต่ความสวยยอมรับเลยค่ะว่าบอนสีตู้สวยสวยจริงๆค่ะ สีก็สวยสีสด สวยมาก ธรรมดาแล้วบอนสีจอมทัพเขาก็สวยอยู่แล้วนะคะ แล้วใบเขาใหญ่กว่าหน้าเราอีกนะคะ ถ้าเขาใหญ่เขาโตจริงๆป้าเพ็งเคยเห็น ในกลุ่ม เห็นในรูป หรือว่าเห็นตามช่องต่างๆที่เขาไปรีวิวตามสวนบอนนะคะ หูใหญ่มาก โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้พามาดูความแตกต่างนะคะ ของบอนในตู้และบอนนอกตู้กันนะคะเพื่อนๆเป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เพื่อนคนไหนที่เพิ่งหัดเลี้ยงบอนถ้ามีทุนมีรอน มีตู้ก็โอเคนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่เป็นไรค่ะ เราหล่อน้ำไว้เลี้ยงเขาเขาก็สวยในแบบของเขาตามธรรมชาติของเขานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพอเขาโตแล้วเขาก็จะสวยเหมือนเหมือนกันนี่แหละค่ะ แต่ถามว่าถ้ามีตู้มันก็ดีอะค่ะเนาะเราไม่ต้องมาระวังอะไรมากด้วย ถ้ามีพื้นที่พอที่เราจะวางตู้ได้หรือว่าเรามีทุนทรัพย์พอที่จะหามาได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ตู้อบบอนสีก็ไม่แพงหรอกค่ะ เราไปซื้ออุปกรณ์เราเองมาทำเองได้เพราะเดี๋ยวนี้เขามีช่องที่รีวิวเกี่ยวกับการทำตู้เขาบอกหมดเลยว่าอุปกรณ์เราต้องใช้อะไรบ้างยังไงบ้างตู้กี่เมตรกี่เมตรต้องใช้อะไรเท่าไหร่ เขามีรีวิวให้เราดูนะคะ เดี๋ยวนี้ง่ายค่ะสบาย ลงทุนเองก็ไม่แพงเท่าไหร่ โอเคนะคะ วันนี้พามาดูบอนสีสวยๆค่ะ นี่บอนสีในตู้กับบอนสีนอกตู้นะคะ ความแตกต่าง วันนี้ก็เอาเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ